คุณลุงเล็งไว้แล้วลายไหน เอาเลยลุง ลายไหนก็ได้ลุงเอาไปเลย
มะพร้าวตู
<laughs> มาเป้าตู้ไม่ได้ดูแลเลย
บางก่อนน้ำท่วมแค่ดิ มาไม่ได้ปีนี้ไม่ท่วมทีดูน้ำ กำลังขึ้น ไม่นานไม่นานน่าจะท่วมอีกแล้วมะพร้าวน้ำหอม
หอมแน่ลุง ปุ๋ยไม่ได้ใส่หอมแน่นะลุง มะพร้าวน้ำหอม เป็นครูเป็นคูน้ำสักครึ่งไร่ ต้นโน้นรอดไปหนึ่งต้น ปลูกสิบต้นรอดไปหนึ่งต้นฝั่งโน้น ลูกไม่สวย ลูกเล็กไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย วันนี้เต็มคันรถแน่ เก็บแล้วก็ใส่ปุ๋ย โอ้ยยังแข็งแรงลุงเอาไว้เต็มคันนี้แหละ บรรยากาศน่าอยู่ น่าเลี้ยงปลา น่าเลี้ยงปลานะลุงนะ แข็งแรงแข็งแรงลุง เดี๋ยวดบน้ำมะพร้าวสักสองลูก เอาไว้เต็มคันก่อนนะถึงจะดบได้
ไปดูต้นโน้นเดียว
<laughs> ต้นไหนอะลุงยังไม่ใหญ่ทีอะลุง เอามาสักลูกก่อนชิมก่อนใช้ได้ไหม ลูกไม่ใหญ่แต่ดูแก่แล้วลุง ลองดูสักลาย ชิมลูกหนึ่งก่อน ลูกหนึ่งก่อนลุง ต้นนี้ของเองของเพื่อนนะลุง <laughs> ของเองของเอง เดี๋ยวไปถูกของต้นน้องสาว <laughs> อืม ผ่าให้กินลูกหนึ่งก่อนชิมก่อนอร่อยหรือเปล่า น่าเลี้ยงปลามาก
มาท่านผู้ชมมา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 
แป๊บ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  เฉาะซี่ที่เปิดปาก ชัดได้เลย โอ้แก่แล้วลูกเล็กแต่แก่แล้วเอาซัดซัดซัด หวานไหมน้ำ
อืมสดชื่น
สดชื่นมันอยู่ในป่าเลยลุง
สมกับมะพร้าวน้ำหอม
เอา
มันแปลว่า มันเมื่อกับไตลิน
เอาเลยแสดงว่าแก่แล้วไหม ซื้อเกลือมา สิบโลมาใส่มะพร้าว แก่แล้วลุง น้ำอร่อยจริง
ตรงหลายนี่น่าจะพอดี นั่นแกไปหน่อยแกไปหน่อย
เก็บไปหน่อยเดี๋ยวใส่ให้ไก่กิน
ดอกจริงพี่น้องดอกจริง
ให้ไก่ไก่กิน
คนกินไม่ได้
กินได้เนี่ย
แกไปหน่อยเดี๋ยวให้ไก่ก็ได้
กินได้ไปเรื่องแต่มันมันเขียวนึบๆอร่อยนึง แต่ว่ารสเกี้ยงรู้นึง ไปกินหมดเลย ซื้อเกลือใส่มะพร้าว ตูม เอาลงให้หมดเลยลุงยกเว้นลูกอ่อนๆ เที่ยวหน้ามาค่อยมา ซื้อเกลือถุงละกิโลสิบห้าบาท ใส่มะพร้าว น่าจะไม่พอแค่นี้
หนึ่งสองสาม
<laughs> เอาต้มต้มต้ม
ก็ได้
โอเคโอเค
ไม่ใช่ท่ายแบบนั้น
ตุ้ม ลายนี้มาตรฐานเลยลุง เดี๋ยวจะข้ามรถขับรถข้ามไปได้เปล่าลุง ตรงนั้นมีไหม ตรงนั้นมีไหมอ่ะ อ่า เดินได้ถึงคางเอา โอ้ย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  โอ้ยน้ำมาลุงไปเพื่อ ระวังหัวนะลุง หัวร้านร้านจะแตก ตูม คนนั่งเชียร์ทำอะไรไม่ได้ <laughs> หักนะลุงหักหักไม่ได้
หากไม่สร้างสรรค์
โอ้ลุงลุงลุง เอามาถือให้เออโอเคโอเคมามา เอาให้หมดเลยนะลุง ไก่กิน โอ้โอ้ อย่าพลัดในคูน้ำนะลุงนะ โอ้ยข้างหลังมีน้ำไหลด้วย อืม โอ้ยน้ำน่าอาบมากเลย น้ำไหล เออเป็นคูน้ำ เสียงมันเสียงน้ำตกเลย น่าลงไปแช่นะลุงนะน้ำ ไม่ต้องไปออฟโรดตรงไหนเลยมาตรงนี้เลย
นั่นใช่ต่อไปไหม ที่นาทีละ
โอเคลุง ตุ้ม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 อ่าลงไปในน้ำแล้ว ลูกยาวๆนี่อ่ะลุงเอาไปด้วยนะ ตูม ตูมตูมอยู่ในน้ำ เรื่องนี้ไปนี่เอาไปกันนะนี่ ยาวๆนี่อยากจะรู้ว่ามันอยู่แผ่นพื้น
ไม่มี
อยากจะรู้ว่าทำไมมันยาวอย่างนี้
ตัวนี้กันไม่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไหวไม่ไหวลุง หนักเป็นยี่สิบโลลุงรายหนึ่ง